สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม แล้วก็นี่คือช่องทางสำหรับ donate นะครับผมเป็น wallet ฝากกด subscribe ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ
ข้าไม่ให้เจ้าเอาชีวิตข้าไปง่ายๆหรอกนะ กระบวนท่ามรณะไร้ขอบเขต เอ๊ะ เพียงแค่กระบวนท่ามรณะไร้ขอบเขต ราชาวานรโลกันถึงกับตัวสั่นกันเลยงั้นหรือ พยัคฆ์มังกรเขาเงิน งั้นเจ้าตัวก่อนหน้านี้พยัคฆ์มังกรที่ยังไม่โตเต็มที่ สัตว์อสูรระดับสูงงั้นหรือ ข้าสงสัยจังน้องมู่เฉินกำลังทำอะไรอยู่ นั่นแหละ สูงขึ้นอีก นั่นแหละ อันนั้นแหละ สูงขึ้นอีกนิด นั่นแหละ เจ้าไม่เห็นหรือไงว่าข้ากำลังกลุ้มใจอยู่นะ ท่านพี่มู่จะปลอดภัยไหมนะ ขอให้ปลอดภัยเถอะ ข้าหวังว่าน้องมู่เฉินจะกลับมาเร็วๆนี้นะ เหมือนฝนจะเริ่มตกแล้วสิ โอ้ เหมือนท่านพี่มู่พูดไว้เลย ฝนมันจะตกแล้ว ทุกคนเร็วๆเข้า มันจะลำบากเวลาเคลื่อนไหวในป่าตอนฝนตก ข้า ข้าคิดว่าพวกเราน่าจะกังวลเรื่องอื่นมากกว่านะ หืม ฝนมันจะปลุกเจ้าลิงโลกันมันตื่น ไม่นะ ข้าลืมเรื่องนี้ไปเลย หรือว่าพลังของดินจะทำให้มันเป็นอย่างนี้ ทำไมข้ารู้สึกว่ามันคลั่งกว่าตอนแรกอีกล่ะ หลบไปซะ ถ้าเจ้ากลัวแล้วก็ไม่ต้อง เจ้ากำลังขวางทางข้าอยู่นะ จะหนีไปก็ได้นะ ถ้าเจ้าอยากนะ พวกเราไม่มีทางเลือกแล้ว รีบๆเก็บผลหยกสวรรค์มา พวกเราจะปกป้องเจ้าจากพวกวานอนพวกนี้เอง พวกนักเรียนรีบๆถอยไปก่อนเลย น้องมู่อุตส่าห์ไว้ใจพวกเราทั้งที ใช่แล้ว พวกเจ้าช้าก่อน ดูนี่สิ น้องมู่เฉิน น้องชายมู่ ขอโทษที่ให้รอนานนะทุกคน ข้าได้แก่นแท้วิญญาณของราชาวานรโลกันมาแล้ว นี่ไง นะ นั่นมัน นั่นคือแก่นแท้วิญญาณของราชาวานรโลกัน ดูเหมือนว่าข้าจะยังมาทันสินะ ราชาวานรโลกันพ่ายแล้ว พวกวานรโลกันถอยแล้ว พวกเรารอดแล้ว เจ้าสุดยอดจริงๆน้องชายมู่ ขนาดราชาวานรโลกันยังพ่ายให้แก่เจ้า ข้าแค่โชคดีเท่านั้นแหละ ท่านพี่มู่เท่สุดๆ เจ้าอยากตายนักหรือไง ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าจะทำยังไง อุ๊ย ท่านพี่เซนเอ๋อไว้ชีวิตข้าด้วย เจ้าเด็กบ้า เจ้าทำให้ข้าเป็นห่วงแทบแย่ ท่านพี่เซนเอ๋อไม่ต้องกังวลไป เจ้าราชาวานรโลกันนั่นมันทำอะไรข้าไม่ได้อยู่แล้ว เฮ้ยท่านพี่มู่ไอดอลของพวกเรา ฮีโร่ของพวกเรา เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนช้าก่อน วูเฮ่สุดยอดฮีโร่ของพวกเรา ผู้กอบกู้ของพวกเรา ช่วยข้าด้วย ได้โปรด แม่นางเจ้าไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ ได้โปรดช่วยข้าทีเจ้าพวกคนเลวนั่นไล่ตามข้ามาน่ะ มีคนหลายคนกำลังตามข้ามา ไม่ต้องกังวล ค่ายของโรงเรียนวิญญาณแห่งทิศเหนืออยู่ใกล้ๆนี้เอง จริงหรือ งั้นก็ดีเลย อ้า โห ยังไม่พอ ยังไม่พอหรอก เลือดข้าต้องการมากกว่านี้ โรงเรียนวิญญาณแห่งทิศเหนืองั้นหรือ คงเป็นต้องมีนักเรียนจำนวนมากที่จะต้องหายไปแน่ๆ สภาพของข้าบาดเจ็บเช่นนี้ เจ้าพวกตระกูลหลิว เชอะ สักวัน เลือด นี่ รอยเลือด นางต้องอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากที่นี่เป็นแน่ หัวหน้าตระกูลหลิวรุ่นที่สาม หลิวหมิง ฮะ นางช่างกล้ายิ่งนักที่จะมาขโมยของจากตระกูลหลิวน่ะ ท่านหัวหน้าขอรับ เจ้าแวมไพร์นั่นใช้ทักษะพิเศษที่สามารถรักษาบาดแผลร้ายแรงขนาดนั้นได้ด้วยเลือด กระผมได้ยินมาว่านักเรียนวิญญาณแห่งทิศเหนือก็อยู่แถวๆนี้เช่นกัน พวกเราควรส่งสปายเข้าไปด้วยหรือไม่ขอรับ หลานของข้ามู่ไบ เจ้าว่ายังไงล่ะ ข้าคิดว่าไม่ต้องหรอก ชายน้อย พูดถึงโทนิก ข้าว่าข้ารู้ว่าใครเหมาะกับงานนี้มากกว่า เชื่อดีเอาเสียเลยนะ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะอยู่ทางเดียวกันกับเจ้าแวมไพร์นั่น ที่กำลังมุ่งไป มันช่างบังเอิญเสียจริง โห งั้นพวกเรายิงปืนนัดเดียวในนกสองตัวเลยนะสิ ตอนนี้มู่เฉินและกลุ่มของเขากำลังทำอะไรอยู่ หารู้ไหมว่ากำลังเผชิญหน้ากับอันตรายที่กำลังเข้ามาใกล้ ช่างน่าหงุดหงิดเสียจริง เจ้าฝนนี่ทำไมมันถึงตกหนักแบบนี้ ข้ากลัวว่าพวกเราจะกลับไปที่ค่ายไม่ทันคืนนี้แน่ ท่านพี่เซียนเอ๋อดูนี่สิครับ หูที่รักของข้า โอ้โห นี่มีกี่ผลเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอหรือยัง เจ้าจะนับมันทั้งวันแล้วนะ พวกเจ้าจะนับไปทำไมกันล่ะ นี่ของเจ้า ของท่านพี่ และนี่ของพวกเจ้า พวกเราได้ด้วยงั้นเหรอ สองผลต่อหนึ่งคน ที่เหลือของข้า ใช่แล้ว นั่นแหละ มันคือความยุติธรรมจะตายไป หา แล้วส่วนของพวกเราล่ะ ทุกๆคนได้ส่วนที่เหลือแล้วนี่ พวกเราจะกลับไปที่ค่ายหลังฝนหยุดตก เจ้ากำลังคิดอะไรอยู่กันหรือ ท่านพี่เซียนเอ๋อ ข้าตัดสินใจแล้ว ข้าจะเข้าสู่ขั้นที่สองของตราประทับมรณะ เจ้าคิดดีแล้วงั้นหรือ ถึงแม้พลังกระบวนท่าตรามรณะไร้ขอบเขตจะเพิ่มขึ้นสองเท่าในแต่ละครั้ง ในการเข้าสู่ขั้นต่อไป แต่มันจะอันตรายมาก ผลกระทบย้อนกลับมานะ ท่านลืมไปแล้วงั้นหรือ ข้าคือมู่เฉิน ผู้อัจฉริยะนะ เหนือสิ่งใดที่อันตรายที่สุดในที่ราบแห่งที่เหนือนี้ ไม่มีเพียงแค่เหล่าอสูรหรอกนะ เจ้าพูดถูก หวังว่าเจ้าจะทำสำเร็จนะ ข้าเป็นกำลังใจให้ พวกเราด้วย ถ้างั้นข้าขอฝากพวกเจ้าด้วยนะ ราวกับมันช่างง่ายดายเสียจริง ด้วยพลังวิญญาณที่ไหลเวียนอยู่นี้ มันช่างน่าทึ่งเสียจริง ผลหยกสวรรค์นี่ ตราประทับมรณะไร้ขอบเขตขั้นที่สอง ส- สำเร็จ เป็นยังไงบ้างล่ะ มันทำอะไรข้าไม่ได้หรอกจริงไหม มู่เฉิน นี่ นี่คือผลกระทบจากตราประทับมรณะ ข้าควรทำอย่างไรดี ข้าน่าจะระวังให้มากกว่านี้ ถ้ามันยังเข้ามาในตัวข้าเรื่อยๆ พลังวิญญาณของข้าจะแตกเป็นเสี่ยงเป็นแน่ นี่ข้ามาได้เพียงเท่านี้เองงั้นหรือ ไม่ จะยอมแพ้ไม่ได้ หยุดซะ